ประเพณีที่จัดขึ้นทั่ว ภาคใต้เลยนะคะ ซึ่งจังหวัดยะลาปีนี้นะคะก็มีเรือพระนะคะที่มา จอดนะคะตั้งให้พุทธศาสนิกชนนะคะได้ยนโฉมแล้วก็ได้ร่วมกันทำบุญนะคะในประเพณีชักพระในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะจำนวน หกสิบห้า ลำด้วยกันเลยนะคะ ซึ่งณขณะนี้นะคะก็ขบวนแต่ละวัดนะคะก็ได้เดินนะคะเดิน อ่า เวียนนะคะตั้งแต่หน้าโรงเรียนนิบงชนุปถัมภ์จนไปถึงนะคะหน้าสถานีรถไฟแล้วก็เวียนมาบรรจบนะคะตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าศูนย์เยาวชนแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็ตอนนี้กำลังเคลื่อนขบวนนะคะเพื่อที่จะเข้าไปจอดยังจุดหมายนะคะที่แต่ละลำได้จับฉลากตั้งเอาไว้นะคะซึ่ง ที่ที่ทุกท่านกำลังชมอยู่ณตอนนี้นะคะก็คือเป็นเรือพระขบวนเรือพระของวัดชมพูสถิตนะคะหรือวัดอ่า ยามูนั่นเองนะคะก็ตอนนี้นะคะซึ่งพุทธศาสนิกชนในจังหวัดยะลานะคะก็ได้มารวมตัวกันอยู่ณที่แห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ ประชาชนทุกคนนะคะก็ยินดีนะคะแล้วก็รอคอยที่จะได้จัดประเพณีชักพระนะคะก็ถือว่าเป็นการ รักษาวัฒนธรรมประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามเลยนะคะก็ซึ่งตอนนี้นะคะ ผ่านไปแล้วสองสามวัดด้วยกันก็ยังเหลือจำนวนอีกเยอะมากๆเลยนะคะซึ่งนี้เป็นแค่ต้นขบวนเท่านั้นซึ่งหางท้ายขบวนนะคะลำดับที่หกสิบห้าเพิ่งหมดไปเมื่อกี้หน้าจุดปล่อยตัวนั่นเองนะคะตอนนี้ก็กำลังเลื่อนผ่านมาเรื่อยๆนะคะนี่ค่ะเรามายนโฉมเรือพระนะคะของจังหวัดยะลากันนะคะว่าจะมีรูปแบบที่จะสร้างสรรค์อย่างไรบ้างนะคะ นี่นะคะวัดชมพูสถิตนะคะก็เป็นไอเดียนะคะร่องรอยแห่ง ศรัทธานะคะซึ่ง สื่อถึงความนะคะเก่าแก่นะคะที่ประเพณีของเราได้จัดขึ้นมานานแล้วซึ่งถือว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ดีเลยนะคะที่สามารถนำผลงานนะคะเรือพระได้ ได้สวยงามแล้วก็มีเอกลักษณ์ มากๆเลยนะคะอ่าแล้วเราจะมาดูขบวนต่อไปนะคะเป็นวัดวงกตบรรพตนะคะหรือวัดตาชีนั่นเองค่ะมาจากอำเภอยะหานะคะซึ่งตอนนี้นะคะก็ขบวนก็ถือว่าเป็นขบวนที่งดงามมากๆเลยนะคะชูอัตลักษณ์ของอ่าพื้นที่ได้ดีมากๆเลยค่ะซึ่งในขบวนก็จะมีอ่า พระบรมฉายาลักษณ์นะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็พระบรมราชินีนาถนะคะแล้วก็มีธงนะคะธงชาติไทยแล้วก็ธงธรรมจักรด้วยกันนะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นขบวนนะคะซึ่ง บ่งบอกให้เห็นเลยนะคะว่าจังหวัดยะลาของเรานะคะมีประเพณีนะคะวัฒนธรรมอย่างไรบ้างซึ่ง อย่างที่ทุกท่านได้เห็นเลยนะคะก็คือเป็นผ้าอาบน้ำฝนนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นการจัดหมับนะคะหมับ ก็คือจัดลานะเป็นขนมที่ถ้ามาภาคใต้ก็คือจะรู้จักเลย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับภาคใต้นะคะ ก็จะเป็นการแสดงมโนรานะคะ ซึ่งมโนราของเรานะคะก็อ่า อยู่ที่ตาวัดตาชีนะคะ วัดตาชีวัดวงกตบรรพตนั่นเอง สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นอ่าชาวบ้านนะคะที่อยู่ในตำบลตาชีนะคะ โดยมีองค์การบริหารส่วนตำบลตาชีนะคะ เป็นผู้สนับสนุนใน ประเพณีครั้งนี้นะคะ ก็จะมีชาวบ้านนะคะ ชาวตาชีนะคะมาร่วมกัน <laughs> ร่วมกันในงานประเพณีชักพระนั่นเองค่ะ ซึ่งถือเป็นความร่วมมือร่วมใจนะคะ เป็นการจัดประเพณีนี้ก็คือเหมือนกับเราได้อ่ามา พบปะพูดคุยนะคะกับชาวบ้านนะคะ ค่ะ ถัดจากนางรำก็จะเป็นกลองยาวนะคะ ถัดจากกลองยาวก็จะเป็นเนี่ยค่ะ การชักพระนะคะ ก็โดยที่จะมีนะคะ ทุกคนนะคะร่วมใจกันชักพระนะคะ เพื่อที่จะให้เรือเรือพระเนี่ยค่ะ ได้มีขับเคลื่อนนะคะ ออกไปยังจุดหมายนะคะ ซึ่งแต่ละขบวนนะคะ ก็จะโชว์อัตลักษณ์ของชุมชน อัตลักษณ์ของพื้นที่ได้อย่างดีเลยค่ะ ค่ะ หมดแรงแล้วนะคะ ได้ข่าวมาว่าหมดแรงแล้ว เพราะว่าเดินค่อนข้างที่จะใช้ระยะทางเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็อะค่ะเป็นเนี่ยค่ะ จุดหมายจุดหมายอ่าปล่อยตัวกับอ่าจุดหมายที่ ที่เราจะต้องอ่าจอดเรือพระเนี่ยค่ะคือก็คือใกล้เคียงกันเลย ก็คือที่ศูนย์เยาวชนนะคะ ก็ถัดไปก็จะเป็นเอ่อโรงเรียนนิวงศ์ชนูปถัมภ์นะคะ ที่เป็นจุดปล่อยตัวนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เรือพระก็ได้เคลื่อนมาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งอัตลักษณ์ของตาชีที่เป็นที่โดดเด่นเลยนะคะ ก็คืออ่าจะเป็นรถจิ๊บนะคะที่ เป็นรถจิ๊บสมัยสงครามโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งเป็นการโชว์อัตลักษณ์ของพื้นที่ได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ และนี่ก็คือ เรือพระของวัดตาชีนั่นเองหรือวัดบงกชบรรพตนะคะ ซึ่งนอกเหนือจากอาจะในจังหวัดยะลานะคะ เรือพระในจังหวัดยะลาแล้วก็ยังจะมีนะคะ ทั้งสงขลาทั้งปัตตานีนะคะที่มาร่วมอ่าขบวนในครั้งนี้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการเป็นงาน บุญที่ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งเลยนะคะ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งทุกทุกท่านจะได้ชมความงามอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่นะคะ ที่วันนี้ได้เขาได้ออกมาโชว์นะคะ ตอนนี้ขบวนยังหยุดนะคะ เดี๋ยวขบวนถัดไปก็จะเป็นในส่วนของวัดม่วงหมังนะคะ ม่วงหมังคือจะอยู่ตรง อ่า จังหวัดปัตตานีนั่นเองนะคะ ก็ได้มาร่วมนะคะ ร่วม อ่า ชักพระในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ก็คือจังหวัดยะลานั่นเองนะคะ ถัดจากขบวนวัดวงกตบรรพตนะหรือวัดตาชีนะคะ ก็เนี่ยค่ะ อย่างที่บอกเลย วัดม่วงหมังนะคะ ก็เป็นพี่น้องนะคะ ชาวจังหวัดยะลานะคะ ที่มาร่วมประเพณีชักพระในจังหวัดยะลาในครั้งนี้นะคะ ซึ่งประเพณีชักพระค่ะ ก็ อ่า ทุกวัน ทุกวันนะคะ หลังจากออกพรรษาแล้วนะคะ ก็จะเป็นการชักพระนะคะ ซึ่งในภาคใต้ของเรานะคะ ก็จะจัดพร้อมกันทั่ว ทั่วภาคใต้เลยนะคะ ซึ่งที่จะเห็นได้ชัดเลยก็คือ อ่า ทางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกจังหวัดหนึ่งก็คือจังหวัดสงขลานะคะ ที่มีการประกวดเรือพระนะคะ ชิงแชมป์พระราชทานนะ ถ้วยพระราชทานนะคะ ก็ถ้าท่านใดนะคะที่รับชมอยู่นะคะ ก็อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงทั้งจังหวัดยะลา แล้วก็หรือจังหวัดอื่นๆนะคะ อ่า ถ้าเหมือนของปัตตานีเนี่ยค่ะ ก็จะจัด อ่า ประเพณีชักพระนะคะที่ อำเภอโคกโพนะคะ ส่วน ส่วนสงขลาก็จะจัดที่บึงบัวนะคะ ก็ถ้า อ่า ใครนะคะที่มาอยากมาเที่ยวชมนะคะ ชม อ่า ประเพณีที่ดีงาม ประเพณีที่สวยงามนะคะ ก็สามารถไปรับชมได้นะคะ ซึ่งที่สงขลานะคะ ก็จะมีเรือพระที่สวยงาม หลากหลายลำเลยก็ว่าได้นะคะ ในส่วนของจังหวัดยะลานะคะ ก็จะมีกิจกรรมมากมายค่ะ นอกเหนือจาก อ่า การชักพระแล้วนะคะ ก็จะมีการแข่งขันขูดมะพร้าวนะคะ เป็น อ่า เหมือน เหมือนกับเป็นการละเล่นพื้นบ้าน หรือว่าเป็นการแทงต้ม หรือการแข่งตีตะโพน หรือตีกลองเรือพระนะคะ ซึ่งปีนี้ถือว่าจัดใหญ่เลยนะคะ เพราะว่ามีเรือพระที่มาเข้าร่วมนะคะ ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ จาก จากปีก่อนนะคะ ซึ่งตอนนี้ขบวน ขบวนของเราก็ค่อนข้างห่างกันเนาะ เดี๋ยว ซึ่งงานประเพณีชักพระประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในจังหวัดยะลานะคะ ก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ณ ศูนย์เยาวชนนะคะ ก็ท่านใดนะคะที่ อ่า มาเที่ยวนะคะ หรือพื้น อยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ก็สามารถมาเที่ยวชม แวะชมได้นะคะ ชมความงามของพื้นที่จังหวัดยะลาของเรานะคะว่า อ่า ไทยพุทธในจังหวัดยะลาของเราเนี่ยค่ะ มีความเข้มแข็ง แล้วก็มี มีความหลากหลายนะคะ อยู่ร่วมกันอย่างพหุวัฒนธรรมนะคะ อย่างไรนะคะ ก็สามารถมาเที่ยวชมได้นะคะ ซึ่งต่อมานะคะ ก็เป็นขบวนที่สวยงามอีกเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่กำลังเคลื่อนขบวนมานะคะ
วัดพุทธนี่นะที่เขาอ่ะนี่เนี่ยวัดพุทธ เขาทำกับไม้เขาแก่มาคนเขาแก่มามาชีดน้ำล้าง
ซึ่งขบวนที่กำลัง
มันสำเร็จรูปเลย
เคลื่อนมานะคะ ก็จะเป็นขบวนวัดพุทธภูมิพระอารามหลวงนะคะ ซึ่งเป็นพระ วัดประจำจังหวัดเลยนะคะ ถือว่า ถ้าใครไปใครมาก็สามารถมาเที่ยวนะคะ หรือไหว้สักการะของ อ่า พระประจำจังหวัดยะลานะคะ ซึ่งจะอยู่ตรงหน้าวัดพุทธภูมินี่ค่ะ พระอารามหลวงนะคะ ซึ่งวัดพุทธนี่ค่ะ ก็จะจัด สร้างเรือพระนะคะ แบบ แบบไม้นะคะ แบบเรือยอดนะคะ ก็จะทั้งลำก็จะเป็นไม้หมดเลยนะคะ ซึ่งมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์อย่างยิ่งเลยนะคะ ค่ะ ก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะคะ ตอนนี้ขบวน เรือพระนะคะ ของวัดพุทธภูมิพระอารามหลวงนะคะ ก็ อย่างเช่นเคยค่ะ มีนะคะ มีพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ แล้วก็มีการ เชิญชวนเด็กๆนะคะ น้องๆเยาวชนนะคะ อ่า รักษาศีลห้านะคะ โรงเรียนรักษาศีลห้าวัดพุทธภูมินะคะ ซึ่งนักเรียนของเรานะคะ ไหวไหมคะ คุณนักเรียน ยังไหวอยู่ใช่ไหมคะ ค่ะ ก็หลังจากนี้นะคะ ก็จะเป็น อ่า ขบวนชมรมลูกเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ ซึ่งเป็นนางรำนะคะ ประจำจังหวัดยะลาเลยนะคะ ก็ได้มา โชว์ความงามให้ อ่า ชาวจังหวัดยะลานะคะ ได้เห็นกันนะคะ ซึ่งเป็นชมรมที่รวบรวมแม่บ้านนะคะ แม่บ้านทั้งจังหวัดยะลาเลยค่ะ ที่มารวมตัวกันนะคะ เพื่อ ร่ายรำ ท่าทางที่สวยงามนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ เป็นการ อ่า สร้างเสริมสุขภาพด้วยนะคะ ในการ ออกท่ารำนะคะ ซึ่งทำให้ อ่า ทุกท่านนะคะ ที่ได้เข้าชมรมนี้ก็จะมีความสุขอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเลยนะคะ ส่วนณตรงนี้ก็จะเป็นการลากพระนะคะ ลากพระ โดยจะมีนะคะ เพื่อนบ้านของเราด้วยที่มาร่วมประเพณีในครั้งนี้นะคะ ก็ ถือว่าเป็น ประเพณีที่อบอุ่นเลยนะคะ ก็ท่านใดที่อยากจะมาชมนะคะ เรือพระนะคะ แต่ละลำแต่ละ วัดนะคะ ก็มาได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ จัดขึ้นนะคะ ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ระหว่างนี้เรา เราจะเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่า อ่า เรือพระที่มาเข้าร่วมในประเพณีชักพระในครั้งนี้นะคะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ มีจำนวนมากกว่า หกสิบ ลำด้วยกันนะคะ สาธุค่ะสาธุ ค่ะถัดจากวัดพุทธภูมินะคะก็จะเป็นในส่วนของวัดเวรุวันนะคะซึ่งเป็นวัดที่ทุกท่านมาก็ต้องมาไหว้กราบไหว้สักการะเลยนะคะซึ่งเป็นเรือประเภทเรือยอดเหมือนกันนะคะก็สามารถมาเที่ยวชมได้นะคะ ถัดจากวัดเวรุวันนะคะเราก็จะมาในส่วนของ วัดโคกย่าคานะคะซึ่งอยู่จังหวัดปัตตานีนะคะก็อย่างที่บอกเลยค่ะว่าจังหวัดใกล้เคียงนะคะในพื้นที่ยะลาเนี่ยก็จะมาร่วมนะคะร่วมร่วมรักษาประเพณีวัฒนธรรมนี้เอาไว้นะคะก็จะมี เรือหลากหลายจังหวัดเลยถ้าท่านมานะคะก็จะมายนโฉมเรือพระในจังหวัดยะลาพร้อมๆกันได้ค่ะก็ถัดจากจังหวัดยะลาก็จะมีที่โคกโพนะคะก็ซึ่งทางโคกโพเนี่ยค่ะเขาจะจัดหลายวันเลยมีกิจกรรมมากมายให้ทุกท่านได้เที่ยวนะคะ วันนี้อาจจะไลฟ์สดให้ทุกท่านได้ชมได้ไม่เยอะเลยนะคะเพราะว่าอยากให้ทุกท่านได้มาชมยนต์โฉมเรือพระในจังหวัดยะลาเอาเองนะคะ ก็ถือว่า ส่วนลำนี้นะคะก็จะเป็นเรือพระของวัดถ้ำทะลุนะคะซึ่งอยู่ในอำเภอบันนังสตานะคะก็ได้มาร่วม ลากมาจากถ้ำทะลุเลยนะคะซึ่งอยู่บนเขาบนปวนเลย ลำถัดมานะคะจะเป็นวัดเกาะหวายนะคะวัดเกาะหวาย เนี่ยค่ะคือเสน่ห์ของการชักพระนะคะทุกท่านอยากให้ดิฉันอยากให้ทุกท่านมาเที่ยวชมจริงๆนะคะ ก็ถัดมาก็จะเป็น ที่พักสงฆ์ท่าช้างนะคะ ก็ถ้าท่านนะคะสนใจที่อยากจะมาเที่ยวชมนะคะความสวยงามของประเพณีชักพระนะคะ จัดขึ้นณศูนย์เยาวชนจังหวัดยะลานะคะก็สามารถมาเที่ยวชมได้นะคะจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะก็อยากให้ทุกท่านได้มาเที่ยวชมนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะให้ชมกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับเรือพระแต่ละวัดนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะได้มาเที่ยวชมอ่าแล้วก็มาเที่ยวชมความงามของวัดแต่ละวัดของเรือพระแต่ละแต่ละลำนะคะอย่างที่บอกเลยปีนี้นะคะมีจำนวนหกสิบลำด้วยกันอยากให้ทุกท่านมาเที่ยวชมเยอะๆกันนะคะก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ